เสมอ ดังนั้นขอบคุณพระเจ้า เวลาผมเจอปัญหานะครับ พระเจ้ามักจะให้พระพรทุกครั้งไป และเป็นพระพรที่โอ้โห มันชื่นใจสำหรับเราอะมันเต็มล้นสำหรับเรา โอ้มันขอบคุณพระเจ้า ยิ่งรับใช้พระเจ้า ยิ่งลงทุนเพื่อพระเจ้า โอ้พระเจ้ายิ่งเติมเต็มมหาศาลเลย มันไม่มีตกเลยนะครับ ไม่มีขาดทุนเลย จ่ายกับพระเจ้าจ่ายไปเถอะครับ มนุษย์ไม่เห็น มนุษย์จะว่ายังไงก็ตาม เพื่อพระเจ้าเราทำได้ เพื่อพระเจ้า พระเจ้าจะเทพรลงมา เพราะอะไรครับ พระเจ้าจะอวยพรผู้ที่ให้ด้วยใจยินดี เราให้พระเจ้าไม่ฝืนใจอาเมนไหมครับ เวลาถวายทรัพย์ก็ให้ไปเลยตามกำลังความเชื่อ ให้ไปเลยครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่าเมื่อท่านให้กับพระเจ้า พระเจ้าไม่เคยเป็นหนี้ผู้ใด ฮีบรูบทที่ 6 ข้อที่ 10 บอกว่า พระเจ้าไม่ทรงอาธรรมที่จะทรงลืมการงานของพวกท่าน พระเจ้าจะเทพรลงมา พระองค์บอกว่า ยิ่งยกชูพระองค์มากเท่าไหร่ ยิ่งให้กับพระองค์มากเท่าไหร่ พระองค์จะให้กับพระองค์มากเท่านั้น ทำไมคนยากจนลงครับ เพราะว่าเขาไม่รู้เคล็ดลับของการให้